นี่ครับผมหลังนี้มีอาการครับผมกำลังจะพายไปฝั่งเลยครับผมนะดมพายเข้าไปเนี่ยครับผมถ้าเกิดมันกินตูดจะกระดกเงี้ยแหละครับผม อยู่หรือเปล่าลุ้นดูครับ นี่ครับผม อยู่ที่เด้อตัวแรกนี่ อุ้ยอุ้ยยังไงปลากายตัวเลยดมอาทิตย์ตักมา อยู่ครับผมเห็นตัวปลากายแล้ว ดมเดินมานี่ด้วยมาจับกล้องให้ด้วย เดี๋ยวครับเดี๋ยวแกว่งๆนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าโดมมาถือกล้อง เดินไปเลยไม่ความหรอก เฮ้ย อาโดมถือกล้อง ยืนตรงนั้นแหละคอยถือ ไม่ได้เอาที่คาดหัวไปด้วย มองเห็นไหมโดม เดี๋ยวครับเดี๋ยวในคันมันนะ เอา
นี่โดอยู่นี่
โอ้
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่นะมันเก็บนู่นเอานะ นี่ครับผม มาครับผม ปลากายแต้มแรก <laughs> อู้ดูรอยมันกัดกัน ประมาณ2 โล 2 โลกว่าๆครับผมนี่ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเนาะเห็นไหมโยม
เห็นอยู่
นี่ครับผมรอยมันกัดกัน มาแล้วครับผม ตัวนึงแล้วครับผมเดี๋ยวผมปลดปลาครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ก็จะพาทุกท่านมาเก็บเบ็ดครับผมเนาะเมื่อวานผมได้ดักเบ็ดไว้50 คันครับผมครึ่งร้อยครับผมเนาะ มาดักเบ็ดปลากายไว้ เดี๋ยวดูกันครับผมว่า จะมีผลงานไหม เมื่อวานตอนดักเสร็จไปก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับผม ได้ปลากายไปตัวหนึ่ง ตอนดักก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้อง FC หรือท่านผู้ชม เข้ามารับชมใหม่ๆได้ชมครับผมเพราะว่ามันค่ำครับผมรีบดัก ที่ดักผมก็จะเป็นบ้านหลังสูงนี่แหละครับผม ปลากายมันขึ้นดีเนาะแถวนี้ครับผม ดักตั้งแต่ทางนี้ยาวไปนู่นเลยครับผม นู่นครับผม50 คัน เดี๋ยวลุ้นดูเช้านี้ครับผมว่าจะมีแต้มให้เราสักกี่ตัวครับผมเนาะ ทางไหนโดมหลังแรกทางนู้นไม่ใช่เหรอนู้น ทางไหนวะทางนู้นนะ
ทางไหน
เฮ้ยนู่นหรือเปล่าวะโดมเดี๋ยวครับเดี๋ยวกำลังหาเบ็ดอยู่เพราะตอนดักมันค่ำครับผมเนาะ เดี๋ยวติดตามกันดูครับผมว่าจะมีแต้มมีตัวให้เราสักกี่ตัวครับผมคลิปนี้ คลิปที่แล้วเอามาดัก30 คันได้ไป4 ตัวครับผมติดที่ผม4 ตัวแล้วหลุดเยอะครับผม ไม่ได้มาดูกลางคืนเนาะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ดูกลางคืนอีกแล้วครับผมเพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะมาดูครับผมต้องตัดยางด้วยกรีดยางด้วยครับ
ไม่ใช่แล้ว
อยู่ทางนู้นโดมหลังแรกเดี๋ยวครับกำลังงงหาเบ็ดอยู่ครับผม พายกลับพายกลับ นู้นรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นครับ นั่นครับหลังแรกยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ถ้าเกิดมันกินมันดึงเข้าป่าเลยละครับ เหยื่อที่ผมใช้ดักก็จะเป็นปลากระดีครับผม เบ็ดนี่ชุดนี้ทำมาใหม่หมดเลยครับผม50 คัน นี่ครับหลังแรก เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเก็บเบ็ดไปเลยครับผมเดี๋ยว หลังไหนมันมีอาการผมจะถ่ายให้ชมเนาะเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆครับผมเก็บตั้งแต่ฝั่งนี้แหละครับผม หลังแรกยันหลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลังไหนเฉพาะมีหลังไหนมีอาการนะครับเนาะ นี่ครับผม ทำเบ็ดมาสั้นกว่าเก่า เชือก หลังแรก ไม่โดนครับผม ไปครับเดี๋ยวหลังไหนมีอาการผมจะถ่ายให้ชมครับผม ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม โอ้ นี่ครับผมหลังที่สอง ตัวเบ็ดขาดเลยครับผม น่าจะเป็นชะโดครับผม
ยังเอาไม่อยู่เลย
ผมไม่ได้ใส่ สายลีดด้วยครับไอชุดนี้ ถ้าเกิดใส่สายลีดก็ไม่น่าขาดครับผมน่าจะเป็นชะโดปลากายก็น่าจะขาดได้เหมือนกันนะปลากายฟันก็คมเหมือนกันครับผม แต่ผมว่าน่าจะเป็นชะโดมากกว่าเท่าที่เคยดักมา ชะโดส่วนมากจะกัดขาดครับผม พลาดไปหนึ่งครับผม สองหลัง
ทิ่มแล้วนะ
ไหนหัวทิ่ม ไหนนี่ข้างหน้านี่เนี่ย
อะไรวะ
หัวมันจุ่มน้ำอย่างนี้อยู่แล้วบ่ ยกไปดิ สามหลังไม่โดนเลย เก็บเบ็ดครับผม โอ้หลังนี้ มันกินกันครับผมดูตัวเบ็ดอยู่ข้างบนเลยครับ เนี่ยครับผม โอ
รอยมันพัน้แล้ว
พัน ก็ดูกลางคืนเสร็จนะเนี่ยโดมแบบนี้
ดีดวะ
เก็บครับผมดูครับผมนี่ร่องรอยของปลามันกินแล้วมันพันครับผม เดี๋ยววันไหนมีโอกาสดีๆมาดักแล้วก็มารอดูกลางคืนด้วยครับ เก็บมาต้องหลายหลังครับผมนี่ครับผมนี่หลังนี้มีอาการครับนี่ ดึงเข้าป่าเลยครับ ตูดโด่งเลย อ่ะโดมเนี่ยถือกล้องให้หน่อย เอาไม้พายวางก่อนเนี่ย โอ้โห ลุ้นดูครับผม <laughs> จะมีตัวหรือเปล่าของเช้านี้
อยู่อ่ะ
เงียบเลย ไม่อยู่หรอก โอ้ย ดึงมาพันไม่ใช่ <laughs> โอ้ยหลอกให้ดีใจอีกแล้ว ไม่โดนครับผมนี่ตัวเบ็ด นี่ เก็บเบ็ดครับผม <laughs> ติดอัน ดึงจมเลยครับผม เดี๋ยวลุ้นครับปลาอะไรโดนแน่ๆแล้วครับผมมันดึงคันจมน้ำเลยเมื่อกี้ครับ อย่าบอกนะโดมลูกปลาเลยยังไม่ตายมันดึง <laughs> ไม่น่าใช่นะมันดึงเหมือนปลาใหญ่นะพายเข้าไปดิ เนี่ยครับคันนี้นั่นๆ
จับดูดิ
เอ๊ะ อุ้ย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 เดี๋ยวแก้ก่อนดมตับอุ้ยไอช่อนดมเอาที่ตักมาก่อน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเห็นตัวปลาแล้วครับ มับเสร็จครับแบบนี้ มาแล้วครับผมตัวแรกของเช้านี้ครับ นี่ปลาช่อนไซส์สวยๆครับ นี่ครับ มาแล้วครับตัวหนึ่ง กินลึกด้วยโดมเลย เอาให้ก่อนเดี๋ยวค่อยปลด คงไม่หลุดแล้วนะหลุดมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันกินลึกขนาดนี้ นี่อีกหนึ่งคันครับโอ้โหดูมันขึ้น นี่หนึ่งคันครับผมมีอาการเนาะ อยู่ไหม ดึง หลอกให้เราดีใจอีกไหม
ติดแล้ว
อะไร
นู่น
อ๋อหลังนั้นก็ติดก็ตกใจติดติดติดมึงอะติดอ่างแล้วมึงอะไอ้นี่ ตกใจหมดติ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 ดอะไรอะ
อยู่วะ
ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่น่าจะอยู่โดมอยู่มันดึง สวนแล้วเนี่ย
ขวดที่โยนไว้มิดเลย
โอ้ นี่ครับผมมันกัดลูกปลาเข้ามาครับนี่ลูกปลายังอยู่เลย หนูหลังนู้นติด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 แล้วไอ้เจ้าโดมบอกโอ้ติดอ่างเลย ครับเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนเอ้าถือกล้องติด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 แล้วด้วยแต่ ชุดนั้นที่ผมมาดักตรงตอเนี่ยครับผมมันติดปลากายเนาะวันนี้ นิ่ง นู่นนู่นนู่นหลังนู้นครับผมนู่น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 ดึงใหญ่เลยครับ ไปโดมไปเอาปลาหลังนู้นก่อน เดี๋ยวลุ้นครับผมปลาอะไร หลังนี้แหละที่จะโดนบอกติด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 ครับผมเนี่ยแหละ ลุ้นดูปลาอะไรไหนโดมที่ตัก ไปใกล้ๆ ขายบิ๊ก อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดม ไอช่อนไอช่อน ในโดมถือกล้องก่อนไม่ถนัดข้างเดียวเดี๋ยวจะตักปลา อุ้ยไอโด อุ้ยดีไม่ขาด ดูครับผมปลาชะโดครับผมติดมุมปากถ้าเกิดมันโดนเชือกนี่ขาดแน่ๆครับผม นี่แหละเผาเกลือซะเลยเนี่ยรุ่นเนี้ย มาแล้วครับผมแต้มที่2เนาะเดี๋ยวเก็บปลาครับผม โหหลังนี้เล่นสะเบ็ดง้างเลยครับผม ดูครับ ตัวเบ็ด โอ้ปลาอะไรไม่รู้ครับผม เก็บครับผม เก็บเป็ดเนาะ ง้างเดี๋ยวไปเปลี่ยนใส่ตัวใหม่ครับผม โอ้นี่ก็ติดนี่ก็กินนะครับผมนี่รอยมันดิ้นหลุดครับผม ดูครับ ตัวเบ็ดอยู่ข้างบนเลยครับผมนี่คันยังเปียกเปียกน้ำอยู่เลยครับนี่นี่ครับผม นี่ตัวเบ็ด เสียดายครับผมถ้าเกิดได้ดูกลางคืนมีโอกาสได้ดูกลางคืนนี่ถ้าจะติดหลายตัวครับ เก็บครับผม <laughs> นี่ดึงเข้าปลายแล้วครับผมแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่า นี่ครับผมปลายเบ็ดอยู่ข้างนู้น โอ้ยไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่อุ้ยอยู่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  ไหนดม อยู่ครับเห็นหลังดำๆอยู่นะเมื่อกี้
ปลาอะไร
ปลากายน้อย อุ้ย เอาน้อยกับปลาวะ ลูกปลาพันปลา แต้มที่3ครับผม อุ้ยปากฉีก
จะหลุดอยู่แล้ว
จะหลุดอีกแล้ว นี่ครับผมแต้มที่3ลูกมัน เอาไหมเนี่ย ปล่อยเนาะมันตัวเล็กว่ะ ปล่อยครับผมตัวมันเล็ก ประมาณครึ่งกิโลได้มั้งปลาตัวนี้ นี่ครับผมปล่อยมันไปเนาะเดี๋ยวเวลาร้อยมันโตเดี๋ยวมันมายิงเอาครับผม <laughs> ไป น้ำมันยุบลงนะครับผมน้ำมันแห้งลงเนาะฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับที่บ้านผมนี่ จะว่าไม่ตกเลยไม่ใช่ตกก็แก๊กๆครับผมมันตกไม่แรงเนาะน้ำมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับผมมีแต่มันลดลง อยู่เหมือนเดิมหลังนี้ บางคันลูกปลาก็ยังอยู่นะครับผมลูกปลาแข็งแรงดีแต่ก็ไม่ติด อุ้ยอุ้ยโดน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  <laughs> นึกว่าเห็นมันนิ่งๆ เดี๋ยวดึงขึ้นเรือเลยโอ้ตัวไม่ใหญ่ก็ เป็นไงเนี่ยปล่อยไหมเนี่ย
ไม่เอาได้อยู่มั้ง
เอาได้อยู่แล้ว
อืม
ตัวนี้ไม่ปล่อยครับผมจะโดนบอกเอาได้อยู่
ตะกี้เล็กเกิน
<laughs> แต้มที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยแต้มที่4เนาะ
ที่สี่แล้ว
เมื่อกี้ปล่อยไปตัวหนึ่งครับผม ปลดปลาครับผม โอ้ยดู ไผ่ปลานะครับเนี่ยมันหากินข้างล่างน่าจะเป็นปลานิลป่ะ เก็บมาเกินครึ่งครับผม เห็นหน้าปลาอยู่4หางครับผมเนาะปล่อยไปหางนึงละ เหลืออีกเนี่ยครับผมนู่นไปถึงนู่นแล้วครับผม หลังนี้ก็นิ่งกิ๊ก ดูลูกปลายังอยู่ไหม นะ ลูกปลา ตัวนี้ตายครับผมบางตัวมันก็ยังอยู่เนาะเนี่ยตายอย่างเงี้ยครับผมบางทีปรากฏถ้าเกิดน้ำมันขุ่นๆนะครับผมเห็นมันเอาเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ย นั่นครับผมตูดโด่งเลย ดึงเข้าป่ากันแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ลุ้นครับผมมีตัวหรือเปล่า แต่สองอันนั้นอยู่เหมือนเดิม <laughs> ตกน้ำแล้วเว้ยโดมทำดีๆนะ <laughs> ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์นะ เล่นนะลึกนะเนี่ย มีเปล่า
อยู่วะ อู้
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไหนถือดิ ยังไม่เห็นตึกเลยไม่อยู่ดิ มันดึงเข้าไปเฉยๆดิ ไม่อยู่หรอกนี่ นี่ครับผมตัวเบ็ด
เฮ้ย
เนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดว่าได้ดูกลางคืนมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้แต่ยังว่ามันไม่มี เราไม่มีโอกาสที่จะได้ดูครับผมเพราะว่าผมต้องติดกรีดยางด้วยเนาะใส่เสร็จก็ต้องกลับไปกรีดยางอย่างว่าครับผม เดี๋ยวไว้หาโอกาสดีๆครับผมวันหน้าเดี๋ยวต้องมาค้างคืนหาเวลามาค้างคืนสักคืนครับผมไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเนาะ ครับเก็บมาได้30คันแล้วครับผมเหลือ20คันสุดท้ายครับผม30คันดูกองเบ็ดผมดิ <laughs> คันมันใหญ่ครับผมยังว่าผมไม่ได้เหลาไม่ได้อะไรนะตัดกิ่งตัดแขนงมันมาทำเอาเลยครับผม <laughs>
มุดแล้ว
ฝนก็ทำท่าอ่อยเม็ดครับผมว่าเมื่อกี้กำลังพูดมันไม่ค่อยตกมันไม่ค่อย มันไม่ตกมานานครับผม ยังไม่ทันได้หยอดน้ำกรดเลยครับผมมา ดูเบ็ดก่อนตอนเช้านะกลับไปเดี๋ยวไปหยอดอุ้ยโดมยังไงยังอยู่เห็นตัวแล้วเนี่ยตายยังเนี่ย
อยู่อะ
เนี่ยปลากายเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ครับผม โอ้ยโดมถ้าเกิดเราไม่ปล่อยตัวนั้นอ่ะ3ตัวเนี่ยเนื้อมันได้ครึ่งกิโลแล้ว <laughs> เนื้อมันขูดรวมกันนะ <laughs> เราไปปล่อยตัวนั้นท่านี้
มันน้อยนะ
ตัวนี้เอาไงเนี่ยปล่อยไหมนี่ เอาไว้ผสมกันเนาะ
โอ้จะปล่อยอยู่ป่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เอาเลย อืม
ทำไมมันตัวเล็กจังวะ นี่ครับผม แต้มที่5เดี๋ยวปลดปลาครับผม นี่ครับผมอีกหลังหนึ่งที่ว่าขาดครับผมเป็นหลังที่2แล้วครับผมนี่ ชะโดครับแบบนี้นี่ นี่ครับผมร่องรอยเนาะ น่าจะเป็นปลาชะโดครับผม บางหลังบางคันผมก็ใส่สายหลีดบางคันก็ไม่ใส่สายหลีดครับผมส่วนมากอันใหม่ๆครับผมที่ผมนั่งทำใหม่ๆมาเอาอันใหม่ๆมาผมจะไม่ได้ใส่สายหลีดครับผม มัดเอาแต่ได้ใส่เลยเนาะเรียบร้อย <laughs> ขาดครับผม2คันแล้วครับผม โหหลังนี้หักเลยครับผมดูตัวเบ็ดครับผม ตัวเบ็ดหัก <laughs> ตะขอหักเลยครับนี่ โอ้โหดึงแหลกหมดครับ โอ้ เก็บเบ็ดครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเอาเก็บคันไว้ไปมัดใส่ใหม่ครับ เอาไว้เวลามีโอกาสมีเวลางวดหน้าเดี๋ยวมาดักใหม่ โอ้น่าเสียดาย ขาด2หักไป1นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังครับผมขาดอีกแล้วครับผมนี่ PE 100 ปอนด์นะครับนี่ที่ผมเอามามัดนี่ ไม่รู้ว่าเป็นปลากายหรือปลาโดก็ไม่รู้ครับผมเนาะมันขาดไป โอ้ย เก็บเบ็ดเก็บคันครับผมแล้วไว้ไปใส่ใหม่ โอ้รอยมันดิ้นจนขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> หลังนี้ เป็นยังไงทำไมมันลึกแอนแอนอย่างเงี้ย อุ้ย เฮ้ย โดม <laughs> มันเหลือแค่นี้ อุ้ยโดงใส่จะตัวใหญ่แน่เลยครับ ผมว่าแล้วที่ว่าเห็นมันขาด ไอ้โดผมก็ดูดิปลากายไซนี้ดูมันกัดดิครับผมแล้วมันไม่กินหัวนะมันกินตัวไปด้วยเอาเนื้อไปกิน <laughs> โอ้ย เหลือแต่หัว อุ้ยไซส์ใหญ่กว่าตัวที่เห็นอีกนะครับนะปลากายเนี่ยดูจากลักษณะจากหัวมันนะครับผมใหญ่กว่าตัวที่ผมได้มาอีกครับนะ ไอ้โดมจะขนาดไหนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 โลแล้วมั้งมันกินได้ขนาดนี้ผมว่า
มันกัดคำเดียวเลยมั้งเนี่ย
คำเดียวเลยดิ โอ้ว่าแล้วทำไมเบ็ดผมมันขาดเยอะขนาดนี้ ไหนแต่หัวทิ้งครับผมกินไม่ได้แล้วไม่เหลือเนื้อให้เราเลยนี่ <laughs> มันเอาเนื้อไปหมดเอาแต่หัวไว้ให้นี่ <laughs> ทิ้งครับผมตัวนี้ นี่ครับผมคันเบ็ด ดึงเอ้ยไม่ใช่
นี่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 เข้าไปนู่นแล้ว
นะ อ๋อ
อยู่ไหม
ไม่รู้อ่ะทำไมมันไม่ดึงสวน ดมเอาเรือเข้ามาอีกนี่ปลายคันอยู่นี่ คันเมื่อกี้เหลือแต่หัว คันนี้เหลือไหม ติดไหม โอ้ ไม่อยู่ครับผมดูพันแหลกลานเลย โอ้เบ็ดง้างอีกแล้วครับผม เนี่ยครับผม โอ้น่าเสียดาย เนี่ยตัวเบ็ดง้าง เบ็ดไม่แข็งครับผม โอ้หลายตัวแล้วเนี่ย นี่แหละเนาะไม่มีเวลาดูกลางคืน ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ต้องหาเวลา <laughs> ปลากินขนาดนี้ครับผม เก็บเบ็ด <laughs> ไปมัดใหม่ครับผม ครับ ดูหมดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ครึ่งร้อยคันครับผม50 คันเนาะ นี่ครับผม50 คัน ติดปลาอยู่ ปล่อยไปตัวหนึ่งเหลือแต่หัวตัวหนึ่ง นี่ก็4 ตัวครับผม6 ตัวครับผม ไหนจะขาดอีกไหนจะเบ็ดหักเบ็ดง้างอีกครับผม ถือว่าปลาก็ค่อนข้างที่จะ ก็กินดีอยู่ครับผมถ้าเกิดว่าเรามีเวลาได้ดูกลางคืนนะครับเนาะ พอดีผมไม่ได้ดูกลางคืนมันครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าครับผมเดี๋ยวหาโอกาสหน้ามาโอกาสหน้าถ้าเกิดได้มาใส่อีกเดี๋ยวจะหาโอกาสนอนค้างคืนครับผมเสียดายมันครับผมเวลามันกินแล้วมันหลุดมันขาดมันง้างเงี้ยครับผมอย่างที่เห็นในคลิปแล้วครับผมเนาะ ผลงานก็เนี่ยแหละอย่างที่เห็นเมื่อคืนก็ได้ไปตัวนะครับผมตอนใส่ เสร็จใหม่ๆก็ได้ไปตัวใหญ่กว่านี้ครับผมปลากายประมาณสัก2 โลกว่าๆ3 ถึง 3 โลครับผมเนาะ ที่ขาดเนี่ยก็น่าจะเป็นปลาชะโดแล้วครับผม แต่ปลากายก็ฟันมันก็คมเหมือนกันนะครับผมเนาะนี่เบ็ดอันใหม่ที่ผมทำมาครับผมนี่มันไม่มีสาย หลีดครับผม นี่อันนี้อย่างนี้ตัวเก่าผม ได้ใช้ลูกหมุนด้วยอันนี้เป็นสายหลีดครับผมอย่างนี้ชะโดกัดไม่ขาดแน่นอกจากเบ็ดมันจะง้างเท่านั้นแหละครับผม ตัวเบ็ดก็หักก็มีครับผมในคลิปนี้ ก็คลิปนี้ ก็เอาไว้เท่านี้เลยครับผมเนาะเดี๋ยว หาเวลาหาโอกาสมานอนค้างคืนแล้วก็ใส่ครับผมเนาะ มีแต้มมีตัวให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผมเนาะไปครับผมเอาไว้เท่านี้เลยเดี๋ยวผมต้องกลับไปหยอดน้ำกรดอีกเพราะว่ามาเมื่อเช้ายังไม่ได้หยอดน้ำกรดเลยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับผม